สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำเคล็ดลับดีๆอีกเช่นเคยค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะว่าความรวยที่แท้จริงนั้นเป็นเช่นไรนะคะ หลายคนให้ความรวยหรือการที่เรามีเงินมากๆเป็นความรวย แน่นอนค่ะว่ามันเป็นตัวเลขหรือเป็นสิ่งที่ชี้วัดได้ว่าคุณสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ แต่อีกหนึ่งอย่างที่เตือนอยากแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ ความร่ำรวยที่แท้จริงของคนเราทุกคนนั้นอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของเรา ทำไมเตือนถึงพูดอย่างนี้คะ แน่นอนค่ะว่าเวลาที่คุณอ่านหนังสือหรือศึกษาประวัติของคนสำเร็จมากมายเนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องการให้เริ่ม แม้กระทั่งนโปเลียนฮิลเนี่ย เขาเริ่มจากการที่เขาจะมีใช้ความร่ำรวยที่แท้จริงของเขานั่นก็คือความคิดค่ะ ความลับที่ยิ่งใหญ่มากบนโลกใบนี้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอกได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนหรือ create หรือสร้างความคิดใหม่ของคุณได้ มุมมองที่คุณมีต่อสถานการณ์ต่างๆ คนต้องการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นธุรกิจ แต่บอกตัวเองว่าฉันไม่มีต้นทุน ฉันไม่มีสิ่งต่างๆ ที่เรียกว่าเงินหรือสินทรัพย์ต่างๆ วันนี้สิ่งที่คุณจะสามารถสร้างได้ที่มันเป็นความร่ำรวยที่อยู่ภายในมนุษย์ทุกคนนั่นก็คือความคิดของเรา และการจินตนาการสร้างสรรค์ให้คุณนั้นสามารถนำสิ่งที่เรียกว่าเป็นความคิดนั้น มาทำให้ตัวเองนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ภายในตัวเรา ไม่ว่าคุณจะคิดถึงความทุกข์หรือความสุข มันก็คือความคิดที่คุณสามารถเลือกได้ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นเช่นไร คุณสามารถเลือกที่จะมีความสนุกสนาน ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากความคิดที่จะนำพาไปสู่ความสุข ความสนุกสนาน การมีสุขภาพดี การมีชีวิตที่ร่ำรวย ทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้ แม้กระทั่งนโปเลียนฮิลที่เตือนได้กล่าวไว้แล้ว เขาเลือกใช้ความคิดที่จะทำให้เขานั้นเปลี่ยนแปลง มุมมอง การมีชีวิต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเลือกที่จะคิด ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจต่างๆ จะทำให้คุณเลือกกินเลือกใช้ชีวิต เลือกพูดเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง มันจึงเป็นความลับของความมั่งคั่งร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่ ที่เราทุกคนนั้นมีมันอยู่แล้ว แต่หลายคนมองไปถึงวัตถุภายนอก มองไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอก จนไม่สามารถที่จะเข้าใจว่าเราทุกคนนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าขุมทรัพย์อยู่ในตัว เราทุกคนนั้นมีความร่ำรวยอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพียงแค่คุณต้องสื่อสาร ฝึกในการที่จะคุยกับตัวเอง ว่าตัวเองมีความรู้มีความคิดด้านไหน ไอเดียอะไรที่มันจะทำให้คุณนั้นสามารถต่อยอดเป็นความร่ำรวยทางด้านการเงินได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดที่ดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามสถานการณ์อะไรต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่คุณเจออยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจกับสุขภาพ การงาน การเงิน แล้วคุณก็โหยหา นั่นแสดงว่าคุณกำลังส่งคลื่นความขาดแคลนออกไป เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มี ให้คุณใช้พลังมหาศาลที่มันอยู่ในตัวคุณ นั่นคือพลังความคิด ให้คุณจงเลือกคิดถึงสิ่งที่ดี รู้สึกขอบคุณถึงสิ่งที่ตัวเองมี ในตัวคุณ ในตัวเราทุกคน กล่าวคำขอบคุณ ความสุขความร่ำรวยที่แท้จริง มันอยู่ในตัวเรา เพียงแค่เรานั้นมองให้เห็น หรือสื่อสารให้เห็น ความอุดมสมบูรณ์ภายใน เมื่อคุณมีความสุขความร่ำรวยจากภายใน สิ่งต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ จะค่อยๆจัดตัวทำให้สถานการณ์ภายนอกดีขึ้น เพียงคุณปรับภายในและมองเห็นคุณค่า ความร่ำรวยที่แท้จริงของคุณที่มันอยู่ภายใน ผ่านความคิดของคุณ ผ่านความรู้สึกของคุณ และหนึ่งสิ่งที่หลายคนนั้นอาจจะไม่รู้ คือหนึ่งคำถามที่เตือนอยากให้เพื่อนๆได้คิดว่าวันนี้คุณเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไร คำถามนี้จะเป็นคำถามที่ช่วยให้คุณนั้นได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา เพราะคำว่าคุณเกิดมาบนโลกใบนี้ นอกจากถ้าไม่มีข้อจำกัดคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้ว สิ่งที่หลายคนอาจจะคิดเหมือนเตือนว่าเมื่อเรามีครบทุกสิ่งทุกอย่างทางด้านการงานการเงินความสัมพันธ์ สิ่งหนึ่งที่เราจะเกิดมาบนโลกใบนี้ก็คือเพื่อคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถทำเพื่อคนอื่นได้ เราจะต้องเติมเต็มจากภายใน ความร่ำรวยที่แท้จริงของคุณมันอยู่ภายใน อย่างน้อยถ้าหลายคนอาจจะท้อตัดท้อตัวเอง หรือรู้สึกแย่ และบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ได้มีความร่ำรวยอะไรทางด้านสินทรัพย์ สิ่งหนึ่งที่เตือนอยากบอกก็คือ การที่คุณมีลมหายใจ การที่คุณมีชีวิต การที่คุณมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ ความคิดที่เป็นพลังมหาศาลที่จะเปลี่ยน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เกิดขึ้นสองครั้ง เกิดขึ้นในหัวหรือความคิดของใครบางคน แล้วจึงสร้างออกมาเป็นวัตถุ สร้างออกมาเป็นสิ่งต่างๆที่สามารถทำเงินที่เรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยอีกหนึ่งอย่างได้ เพราะฉะนั้นคุณมีความคิดที่เป็นความร่ำรวยที่แท้จริง จงใช้มันเพื่อเปลี่ยนชีวิต จงใช้มันเพื่อทำให้ผู้คนนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิต มีความคิด มีความสุข อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น เราทุกคนมีทรัพย์อยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เตือนก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีความสุข จงใช้ความร่ำรวยที่เรามีอยู่ในตัวเราทุกคน นั่นก็คือความคิดความรู้สึก ทำตัวเองให้มีความสุข เพราะเมื่อเราเกิดมาบนโลกใบนี้แล้ว สิ่งที่เราทำเพื่อตัวเราแล้ว เราต้องทำเพื่อคนอื่น ทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น แล้วคุณจะเห็นคุณค่าที่อยู่ในตัวคุณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ